จะไอ้นี่แล้วนี่ เนี่ย เราก็จะเห็นแสงแวบๆขึ้นมาแล้วจ้ะ แต่ของจริงนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ย เดี๋ยว รออีกแป๊บหนึ่ง ไม่น่าจะไม่กี่นาที น่าจะเนี่ย คือของจริงมันเห็นแล้ว นี่ เดี๋ยวขอเก็บภาพ เออ มันสวย มันสวยจ้ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แดงแบบเหมือนกับไอ้นั่นเนาะ แถวบ้านปอแพง แม่นบ่ หน้าเกี่ยวข้าวเป็ดไก่แพง แพง แพงอยู่ ขอบคุณสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักจากพี่นงชาแนลจ้ะ แล้วก็ขอบคุณน้องตุ๊กกี้ อ้าว มีหมุน มีหมุน นี่ <laughs> เออ คือเราอยากได้แสงยามเช้านี่แหละทุกคน แสงแรกนิดนึงก็ยังดีเนาะ ถือว่าชมแสงด้วยกันจ้ะ เพราะว่าแต่ละวันนี่มันบ่คือกันเด้ทุกคน แต่ละวันนี่ ถ่ายนี่น่าก็ถ่ายอยู่มุมเก่านี่แหละ มุมโน้นที มุมนี้ที ถ่ายรอบบ้านนี่แหละ แต่ว่าแสงนี่ บรรยากาศมันไม่เหมือนกันเฉยๆจ้ะ เออ บรรยากาศมันบ่คือกันซื่อๆ โอ้ แต่มันสวยมาก แต่มันสวยมากจ้ะ แต่ละวันนี่สังเกตดู นั่งมักถ่ายเนาะ อย่างน้อยนี่ อุ้ย พอตอน 80 เนี่ย พอตอน 80 นะ เราถ่ายไม่ได้แล้วนี่ มันก็นี่ไม่ได้นะทุกคน เออ ตอนนี้เราถ่ายโน่นถ่ายนี่ได้ เราก็ถ่ายไปเถอะ เออ เราพูดได้เราก็พูดไปก่อน <laughs> น้องตุ๊กกี้ทักทาย ทักทายน้องต้นปอ แล้วก็พี่นงนะคะ ทักทายน้องพี่นงชาแนลด้วยจ้ะ เนี่ย โอ้ แต่มันสวย เดี๋ยวดูสิ เนี่ย เดี๋ยวเราไอ้นี่นิดนึงเพื่อเก็บภาพอันนี้เอาไว้จ้ะ มันก็จะแสงมันก็คนละแบบจ้ะ วันนั้นเนี่ยมันคนละแบบนะ โอ้ มันสวยจริง สวยจริง สวยจัง ว้าว มีแมงภู่ด้วย อ้าว อย่าเพิ่งมาใกล้ค่อยนะ อย่าเพิ่งมาใกล้ค่อย เนี่ย ว้าว มันสวยมาก แสงแรกของวันมันก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ อู้ เราเห็นแวบๆแล้ว ทางนี้นี่ของจริงนี่เห็นแล้วนะทุกคน มันก็สวยกันคนละแบบ พี่นงชาแนล สวัสดีน้องตุ๊กกี้จ้ะ แล้วก็น้องต้นปอ พี่ตุ๊กกี้ สวัสดีครับผม โอ้ มันสวยมาก แต่ของจริงอะสวย น้องต้นปอทักทายพี่นงชาแนลจ้ะ ถ้าน้ำ เวลาน้ำมาเนี่ย เราจะระบายน้ำลงไปทางนี้จ้ะ เราจะระบายน้ำลงไปทางนี้ ไอ้เนี่ย คือมันเริ่มระบาย เริ่มจะได้เท่านี้แล้ว มันก็จะเหลือน้ำตกค้างอยู่นิดนึง เนี่ย แล้วก็ โอ้ มันสวย เดี๋ยวจับมุมกล้องให้มันได้สิ จับมุมกล้องให้มันได้ก่อนจ้ะ เพื่อนๆก็จะได้เห็น เห็ดขึ้นแน่พี่ชมแม่นบ่ มื้อวานนี่ไปได้สามดอก อันน้องต้นปอ เออ มื้อวานนี่ไปได้สามดอกจ้ะ เออ ได้เห็ดโคนก็คือเห็ดปลวกนี่แหละ มาสามดอกจ้ะทุกคน ตอนแรกว่าจะตำน้ำ เอ๊ะ ตำน้ำพริกดีไหม ไปไปมามาก็เลยไม่ตำจ้ะ เออ ตอนเย็นนี่กินอาหารญี่ปุ่น กินอาหาร เปลี่ยนกินเมนูญี่ปุ่น ก็เลยเห็ดสามดอกเนี่ย ก็เลยใส่ปนๆ รวมกันกับเห็ดฟางลงไปเลยจ้ะ ใส่ในเมนูอาหารญี่ปุ่นนี่แหละ โอ้ มันสวยนะทุกคน บอกก่อนว่ามันสวยมาก น้องแพรฟ้าทักทาย ทักทายพี่ต้นปอ สวัสดีพี่ชม สวัสดีจ้ะน้องแพรฟ้า ขอบคุณมากๆ จ้ะที่แวะมาส่งกำลังใจจ้ะ พี่ตุ๊กกี้ พี่นงจ้า จากน้องแพรฟ้า โอ้ แต่มันสวยนะทุกคน มันคนละแบบไงแต่ละวันเนี่ยจ้ะ ถ้าใครเห็นคลิปช็อตที่บ้านชมจันทร์บ้านทุ่งนะ ถ้าใครเห็นคลิปช็อตที่บ้านชมจันทร์บ้านทุ่งนะ จะรู้ว่าแสงเนี่ย วันนั้นอีกแบบหนึ่ง แต่วันนี้ได้อีกแบบหนึ่งจ้ะ ลองลุกขึ้นไป บางคนอาจจะอยู่ห้องเนาะ ลองลุกมองซิ เอ๊ะ แสงตะวันบ้านเราเนี่ยเป็นแบบไหน ละแวกบ้านเรา บางคนอยู่กรุงเทพฯ เนาะ ลองเปรียบเทียบกันดูซิว่าแสงตะวันบ้านเราเป็นแบบไหน ขอบคุณน้องแพรฟ้ามากจ้ะ น้องแพรฟ้าทักทาย สวัสดีพี่เปียก สวัสดีครับ แพรฟ้าจากพี่เปียกจ้ะ เพิ่งลงไลฟ์ค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับตุ๊กกี้จากพี่เปียกจ้ะ ขอบคุณหัวใจโอบกอด แล้วก็หัวใจบวกๆ จากน้องแพรฟ้าจ้ะ ขอบคุณมากจ้ะน้องแพรฟ้า ก็ถือว่ามาชมบรรยากาศด้วยกันนะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่อยากให้เพื่อนเห็นเนี่ยก็คือนี่แหละ แสงยามเช้าจ้ะ แต่ละวันนี่ไม่